เจ้าภาพจ่อยกเลิกงาน หลังเห็นข่าวมือมิกรีเทิร์น อ้าวพี่น้อง งานนี้นะคะ เจ้าภาพอย่างพี่ดิวธีรพัฒน์นะคะ เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สด พูดถึงประเด็นที่มีคนถามเข้าไปมากมาย ว่าพี่ดิวเนี่ยยังจะจ้างแสงทองฟินแลนด์ต่ออยู่ไหม ถ้ามือมิกรีเทิร์น เพราะมันมีกระแสข่าวออกมาว่า เมื่อบอสบิ๊กเนี่ยประกาศไปตั้งวงใหม่แล้ว แล้วมีโอกาสไหมที่วอมือมิกเนี่ยจะรีเทิร์นกลับเข้าแสงทองฟินแลนด์อีกครั้ง งานนี้เนี่ยพี่ดิวก็ออกมาเคลียร์ชัดเลยนะคะว่าจะจ้างหรือไม่จ้าง และถ้ามีมือมิกคนนี้ยังจะจ้างอยู่ไหม พี่ดิวก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่หนักอกหนักใจมาก เพราะทั้งสองคนเนี่ยเป็นน้องของพี่ดิว พี่ดิวให้การ support ทั้งเข้าใจทั้งบิ๊กและแพรวพราวเนาะ แต่พี่ดิวในฐานะคนจ้าง และมีคนถามมากมายว่าวันที่ สิบห้า เมษายนเนี่ยยังจะจ้างอยู่ไหม วันสงกรานต์เนี่ย เพราะมันมีกระแสข่าวออกมาแบบนี้ เพราะพี่ดิวเคยบอกไว้ว่าถ้าจ้างแสงทองฟินแลนด์ต่อจะต้องไม่มีมือมิก อ่า จะต้องไม่มีมือมิกคนนี้ หรือลูกชิ้นสอง เออ ลูกชิ้นมีหูสองเนาะ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปฟังพี่ พี่ดิวแล้วว่าแน่เนาะ พี่น้องเนาะ
ก็คือกระแสข่าวก็คือว่า ถ้าสมมติโสดแล้วอ่ะมือมิกจะกลับมาไหม
อืม
อืม
เนี่ยพอพี่ดิวไปอ่านเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งถามว่าพี่ดิวอ่ะให้โอกาสมือมิกไหมไม่ให้นะ
อืม นี่คือคำพูดของพี่ดิวค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยกูก็เครียดอีกหนึ่งทุกคนเข้าใจ
อืม
ใช่
feel ปะ
ใช่
เพราะเห็นไหมพาดหัวข่าวแรงมากว่าถ้าอันเนี้ยโสดแล้วจะเอามือมิกกลับมาเข้าวงไหม
อืม
เนี่ยดิวก็ยังรอดูอยู่ว่าถ้ามือมิกคนนั้นเข้ามาวงดิวก็ไม่จ้าง
ใช่
เนี่ยใจดิวอ่ะดิวเป็นใจใจอย่างเงี้ย
ใจใจ
ดิวถือว่าโอนเงินให้บิ๊กเลยค่าหมอลำทุกอย่างเต็มเลยก็คือให้น้องไปเลยอย่างน้อยๆอ่ะบิ๊กที่ให้เงินนะค่าจ้างหมอลำแต่บิ๊กเออก็มาทานข้าวแม่พูดตรงๆดิวเนี่ยเห็นใจแพรวดิวเห็นดิวเข้าข้างเข้าข้างอ่ะอยู่ตรงกลางระหว่างสองก็คือบิ๊กกับแพรวแต่
<chuckles> อืม
ค่ะ
ถ้าเอามิกเข้ามาเนี่ยถ้าดิวเห็นวันงานดิวดิวก็ดิวก็บอกให้เก็บเวทีไปเลย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรนะแม่มันคอมเมนต์ใช่คอมเมนต์มันแบบ
จริงเอาจริงๆดิวพูดตรง จริง
สุด
อีหลีพี่น้อง
อืมค่ะ
ๆเนี่ยแล้วว่าจ้างเถอะเหมือนที่พี่พี่ดิวพูดไว้ถ้าจ้างสองคนยกเว้นลูกชิ้นเห็นปะมันก็มีคอมเมนต์มาแบบเนี้ย
ค่ะ
ใช
อืม
ใช่
่
เห็น
นั่นล่ะค่ะ เราก็ต้องเข้าใจพี่ดิว ซึ่งเป็น เพิ่นน่ะเป็นเจ้าภาพที่จะจ้างคณะหมอลำแสงทองฟินแลนด์ไปแสดงอยู่บ้านของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ให้เหตุผลว่าเพิ่นเนี่ยอยู่ตรงกลาง เข้าใจทั้งแพรวพราว และก็เข้าใจทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่เพิ่นไม่ขอให้โอกาสลูกชิ้นสอง อืม ก็คือเพิ่นบ่ขอให้โอกาสมิก เอ่อ ก็คือถ้า มื้อนั่นแสงทองฟินแลนด์มาแสดง แล้วมีมิกคนนี้มาด้วย พี่ดิวก็บอกว่าสั่งเก็บเวทียกเลิกเลย แต่ถ้าฮู้ก่อนว่าจะมาแสดง แล้วมีมิกคนนี้มาด้วย พี่ดิวก็สิบอกว่าเงินเนี่ยทั้งหมดที่โอนมาเป็นค่าจ้างหมอลำเนี่ย พี่ดิวก็จะโอนจ่ายให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลย และให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมาทานข้าวกับพี่ดิวแทน ถ้าสมมุติว่ามันมีมิกสองเข้ามา อืม มันก็เลยเป็นเหตุผลของเจ้าภาพเนาะ เพราะว่าพี่ดิวแกก็บอกว่าแกเนี่ยก็เจอกระแสจากโลกโซเชียล ชาวเน็ตก็ตั้งตั้งคำถามว่า อ้าวพี่ดิว ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่มันมีข่าวดังออกมาว่า อ่า จับตาดูว่าไอ้มือมิกเนี่ยจะ return เข้ามาแสงทองฟินแลนด์อีกไหม หลังผู้ใหญ่บ้าน อ่า หลังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเพิ่นประกาศยุติบทบาท และก็ยุติบทบาทผู้บริหาร และไปตั้งค่ายเพลงใหม่อย่างค่ายโตเกียวมิวสิก แล้วมันจะมีโอกาสไหมที่มือมิกคนดังกล่าวจะกลับมา ซึ่งเรื่องนี้พี่ดิวก็บอกว่าเห็นกระแสข่าวเนี่ยมา มาเยอะมาก แล้วซึ่งมันเป็นการพาดหัวข่าวที่ค่อนข้างแรง พี่ดิวก็เห็น และพี่ดิวก็คิดว่าถ้าสมมติว่าถามพี่ดิวว่าพี่ดิวเนี่ยสิให้โอกาสมิกสองไหม เออ พี่ดิวบอกว่าไม่ อืม พี่ดิวแล้วก็ตอบไปเนาะในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพก็คือ ถ้าวันนั้นมีมิกสองเข้ามาเนี่ย ก็คือพี่ดิวสั่งเก็บเวทีทันที แล้วก็ยกเลิกการแสดง แต่ก็คิดว่าก็คงบ่มี แต่สาวบัวแวนนะคะ คิดว่าคงบ่มีการ return จากใดๆของใครทั้งสิ้น เพราะแต่ละคนเนี่ยก็ได้จบบทบาทของตัวเองไปแล้ว อ่า แล้วอีกอย่างแสงทองฟินแลนด์เนี่ย เพิ่นก็มีมือมิกใหม่เข้ามาแล้ว เออ ตอนนี้เพิ่นก็ได้มือมิกคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แล้ว ก็คงสิบ่มีการ return ใดๆทั้งสิ้น และการจ้างงานเนี่ยสาวบัวแบคิดว่าพี่ดิวก็คงจะจ้างต่อ เพราะบิ๊กก็บอกเราว่าถ้างานไหนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเป็นคนรับงานไว้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็สิไปรับผิดชอบจนจบหน้าที่จนจบทุกคิวงานที่ตัวเองเนี่ยได้รับไว้ อ่า เราก็บอกแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าถ้าสมมุติว่าในวันที่ สิบห้า เมษายนที่ไปทำการอยู่แสดงอยู่บ้านของพี่ดิว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไป นั่นก็เป็นเหตุผลของเจ้าภาพนั่นล่ะพี่น้อง ก็คือเจ้าภาพน่ะเพิ่นก็ได้ยินกระแสข่าวมาเนาะว่า เออ มันเป็นการพาดหัวข่าวที่ค่อนข้างรุนแรงว่า อ่า ถ้า อ่า ทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทั้งแพรวพราวเนี่ย เพิ่นก็ประกาศ อ่า แยกจากกันแบบชัดเจนแล้วเนาะว่าแพรวพราวเนี่ยเพิ่นดูแลแสงทองฟินแลนด์ ส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ดูแลค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก แล้วเขาก็ถามว่ามันจะมีโอกาสไหมที่มือมิกคนนี้จะกลับมาจะ return อีกครั้ง พี่ดิวเราก็ออกมาบอกเลยนะคะว่าถ้าสมมุติว่ามีมือมิกกลับมา return อีกครั้งน่ะ ในส่วนของพี่ดิวในฐานะที่เป็นเจ้าภาพในวันที่ สิบห้า เมษายนที่จะจ้างแสงทองฟินแลนด์ไปนี้ก็จะขอยกเลิกและจะโอนเงินค่าหมอลำเนี่ยให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมาทานข้าวเป็นเพื่อน มาทานข้าวมาพบปะเจอคือแต่สาวโบแบนะคะในในมุมมองนะคะในมุมมองของแอดมินนะคะแอดมินสาวโบแบก็คิดว่าคงไม่มีการ รีเทิร์นของมือมิกดอกพี่น้องและก็คิดว่าวันที่สิบห้าเมษายนเนี่ยคอนเสิร์ตแสงทองฟินแลนด์ก็คงดำเนินต่อไปที่บ้านของพี่ดิวและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คงไปขึ้นเวทีคือเก่าเพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้ออกมารับปากแล้วว่างานไหนที่รับไว้ก็จะไปให้ครบทุกงานแต่ถ้างานไหนที่บ่ได้เป็นคนรับไว้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่า มันจะเป็นไปในรูปแบบไหนทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามตอนต่อไปแต่พี่ดิวน่ะเราก็บอกว่ามันมีกระแสดราม่ามาหาพี่ดิวเยอะมากแล้วตกลงสรุปเอาสรุปเอายังไงพี่ดิวจะจ้างไหมพี่ดิวก็บอกแล้วว่าพี่ดิวเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่พอถ้าจ้างก็คือจ้างเพราะถ้าพี่ดิวไม่จ้างลูกน้องอีกร้อยกว่าคนคณะหมอลำแสงทองฟินแลนด์เนี่ยเขาก็ต้องตกงานพี่ดิวก็เข้าใจทั้ง เจ้าของวงเข้าใจทั้งลูกน้องมันเป็นเรื่องของคนสองคนแต่คนในองค์กรหรือพนักงานในองค์กรน่ะเขาไม่เกี่ยวเออพี่ดิวก็บอกไปแต่พี่ดิวแกก็มีข้อแม้ว่าห้ามลูกชิ้นมีหูสองมาด้วยในงานวันนั้นถ้าถามว่าลูกชิ้นมีหูสองมาวันนั้นพี่ดิวก็บอกว่ายกเลิกทุกกรณีอันนี้ก็คือข้อแม้ของพี่ดิวแต่คิดว่าก็คงไม่มีใครรีเทิร์นแน่อย่างแน่นอนและ คิดว่าการดำเนินงานก็ต้องเป็นไปอย่างเรียบร้อยอย่างแน่นอนตามที่พี่ดิวน่ะเพิ่นได้ต้องการและเพิ่นได้มีข้อแม้ระบุไว้นั่นแหละพี่น้องแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับน่ะก็เข้าไปถามพี่ดิวกันเยอะมากพี่ดิวแล้วท้ายในฐานะไอ้ผู้ไอ้ ยังไงอะแล้วในฐานะคนกลางเราก็อยากออกมาตอบให้ทุกคนเคลียร์ให้ทุกคนชัดเจนว่าพี่ดิวเนี่ย จุดประสงค์ของพี่ดิวเนี่ยก็คือเป็นแบบนี้นะถ้าไม่ได้เป็นแบบนี้ก็คืออ่าต้องจบนั่นแหละก็ไม่ดิวต่อซ้ำนั่นแหละพี่น้อง